ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณ ลานจอดวัดนะครับวัดหลวงพี่แซม เนี่ยนะพื้นที่กว้างเลยนะ บริเวณวัด เรามาวันธรรมดาครับรถน้อยนี่ นี่คือพื้นที่พื้นที่จอดบริเวณวัดนะ จะมีสองฝั่ง ฝั่งวัดแล้วก็ฝั่งตรงข้ามถนน ตรงข้ามวัดนะ วันนี้เรามาสองคนครับ <coughs> มาทำบุญสองคนกับแม่นะครับวันนี้ แกเดินไปก่อนละ อากาศดีไม่ร้อน บริเวณด้านในวัดก็จะร่มรื่นอย่างนี้แหละนะ อ๋ออันนี้ก็เป็นถ้ำที่เราจะเข้าไป บริเวณด้านนอก เรามาวันธรรมดาคนจะว่า จะประมาณนี้คนน้อยดี บริเวณทางเข้าหน้าวัดนะครับ ทางเข้า เข้าถ้ำไม่ใช่หน้าวัดเข้าถ้ำ เดี๋ยวเราจะไปกราบตรงอุโบสถก่อน ไม่ได้มานานเขาเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะแล้ว บริเวณวัดก็จะสร้าง ใหม่เรื่อยๆอยู่ วัดหลวงพี่แซมนะ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะไม่ได้มานาน เอาไปเลยไหม วันนี้มากับแม่สองคนครับวันนี้ อืม บริเวณด้านใน อ่ะเข้าไปเลย
ทำความสะอาด
อ่ะกำลังทำความสะอาดก็ไหว้ได้เยอะ บริเวณด้านในศาลานะครับจะมีหลวงพ่อยิ้มประดิษฐานอยู่นะหลวงพ่อยิ้มเปิดฟ้า โอ้เนียนว่าจะ วันที่เรามาเป็นวันธรรมดานะครับคนน้อยๆอย่างเงี้ยสบายเลย เดี๋ยวแวะส่งน้ำตรงนี้ก่อนแม่ ส่งน้ำพระก่อน อ่า ให้แม่ส่งน้ำก่อน อธิษฐานขอพรในวันสงกรานต์ ก็จะเป็นองค์ องค์หลวงพ่อโสธรนะ หลวงพ่อโต แล้วก็หลวงปู่ทวด มา คือไอ้นั่นนะเดี๋ยวให้แม่แกถ่ายให้ก็ โอเค ไปอีกคน
เก่งด้วยนะ ถ่ายรูปกับเกมเลย
หลังจากที่เราไปไหว้หลวงพ่อยิ้มเดี๋ยวเรา เข้าไปในถ้ำนะครับ ด้านในถ้ำ นี่ได้ยินเสียงน้ำตกนะเย็นสบายเลย วันนี้อากาศดีด้วยอากาศร่มๆเลย ไม่มีแดด ไป โอ้น้ำตกอย่างสวย วันนี้คนน้อยนะวันนี้ วันธรรมดา นี่นะครับก็จะเป็นบริเวณด้านในทางเข้า ทางเข้าถ้ำนะครับนี่ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนี่นะ ไปเดินเข้าไปเลยพร้อม ด้านในถ้ำนะครับ ด้านในก็จะมีองค์พญานาคอยู่ด้านในครับนี่ เอาไปเลยมืดๆอย่างนี้นะ ถ้ำนี้คือถ้ำที่จำลองเอานะครับที่สร้างขึ้นมา ไม่ใช่ถ้ำที่เกิดเองตามธรรมชาตินะ
ฟังตุ่มโหลก่อนได้นะคะ ชุดเล็กตามกำลังศรัทธาชุดใหญ่ตามกำ
โอ้ยมืดเลยข้างใน ด้านในก็เย็นอยู่นะ นี่ ก็จะเป็นชุดถวายนะครับ มาฟังกัน ด้านในถ้ำก็จะมืดๆหน่อยนะ ชุดบายสีที่เราอ่า ทำมาเนี่ยนะด้านในนี่ก็ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นี่นะ บริเวณจุดบริเวณจุดด้านในถ้ำนะครับ มา นี่คือบรรยากาศด้านในนะ นี่ องค์พญานาคก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศด้านในร่มรื่นดีอากาศเย็นนะ ถ้ำนี้ก็จำลองมานะสร้างมาสร้างเองนะ ไม่ได้เกิดขึ้นเอง เราก็ได้บูชาอ่า องค์ท้าว พญานาคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลูกแก้วนี้ วางลงไปในแม่น้ำนะครับอ่าหยิบลูกแก้วขึ้นมาเลยแม่ หยิบหยิบลูกแก้วขึ้นมาเลยโอเค แล้วก็หย่อนเลยระวังร่วงแล้วกัน อ่า ขยับหน่อย นะครับ ปึ๊บปล่อยลงไปเลยนี่นะครับ ทุกคนที่มาขอพรก็จะ พรเราก็จะอยู่ในลูกแก้วองค์ที่เราบูชาเนี่ยนะครับ ตรงบายสีเนี่ยนะ นี่แหละ ที่เราขอพรก็จะอยู่ในแม่น้ำเนี่ย เดี๋ยวท่านก็จะให้พรเราอีกทีหนึ่ง ให้พรสำลิดผลนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณเออไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณองค์ท้าวพญานาคนะครับ อนันตนาคราชนะครับ สวยด้านในสวยเลย ก็จะมีแสงไฟตลอด นี่คือบรรยากาศด้านในถ้ำนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำมนต์กันนี่น้ำมนต์ หยอดไปสักยี่สิบบาทก็ได้ เดี๋ยว โอ้แบงค์ยี่สิบเมื่อกี้ให้ทำบุญไปเมื่อกี้ เดี๋ยวรอน้ำมนต์กลับไปด้วย นี่นะครับ วันนี้เรามาคนก็น้อยนะครับเพราะเป็นวันธรรมดา ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็แน่นบริเวณนะครับบริเวณนี้แน่นหมดเลยนะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ แต่เราจะไปวันธรรมดาที่เราว่างๆนะครับ อันนี้ถ้ำสร้างขึ้นเองนะไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ด้านในร่มรื่นดีเย็นดีนะ พอด้านในก็จะมีพัดลม รอบทิศทางรอบจุด บรรยากาศด้านนอกถ้ำเมื่อกี้เราเข้าไปแล้ว เราเข้าไปไหว้แล้วเมื่อกี้ นี่ ร่มรื่นเลย เดี๋ยวไปดูวิหารหลวงปู่สวงนะครับว่ายังอยู่ไหม อาสมหลวงปู่สวง ไม่ได้มานานแล้วไม่รู้อยู่หรือเปล่า อ๋อยังอยู่อยู่ นี่ เราจะมากราบหลวงปู่สวงกันนะครับ อาสมหลวงปู่สวงนะครับ นี่ ไป กราบหลวงปู่สวงเสร็จก็ หมดละ ปกติจะ ถวายสังฆทานจุดนี้นะ แล้วก็เจิมเจิมหน้าผาก
สว่างแล้วก็ได้มาตัวเยอะชั่วโมง
นะ พระเกจิดังก็จะมีทุกวัดแหละหลวงปู่สวง เจอทุกวัดเลยกราบ ปกติจะลอดใต้อาสมนะนะ ลอดสามครั้งนะนะ ถือให้หน่อยเดี๋ยวจะกราบ เห็นไหมล่ะ เห็นคนไหมล่ะ
เห็นคน
พอเรากราบเสร็จแล้วก็ลอดด้านในอาสมนะครับ แต่เราจะไม่รอดเพราะแม่ ขาไม่ดีหรือแกจะรอด ไม่รอดไม่รอดก็ตีระฆัง รับโชคก่อนกลับบ้านนะ ตีระฆังสามครั้ง ตีระฆังสามครั้งเพื่อรับโชคกลับบ้านนะ ไม้อยู่นู่นแหละข้างๆตีสามครั้ง อธิษฐานก่อนว่าอยากได้อะไร อืม
นี่ว่าสอง
ตีอ่ะ จะถือให้กันถือนี่ แล้วก็มองมัน มือนิ่งๆนิ่งๆวะ โอเค เราก็ไปไหว้ หลวงพ่อยิ้มนะครับยิ้ม ด้านในนะครับเสร็จแล้วก็ไหว้อ่าองค์พญานาค แล้วก็มากราบหลวงปู่สวงนะครับ วันนี้ก็สบายใจละ บรรยากาศดีเลย บรรยากาศเป็นใจเลยวันนี้ วันนี้เราก็มาก็บรรยากาศดีเลย อากาศเย็นสบาย คนน้อยเดี๋ยววันนี้ นี่บรรยากาศด้านหลังร่มรื่นเลย เรามาวันธรรมดาก็จะ คนก็ไม่เยอะ ก็ถือว่าดีไปอย่างนะ ไม่ต้องแย่งกันด้วยแหละ ยิ่งอากาศร้อนๆด้วย ถ้าใครว่างก็แนะนำว่ามัน สะดวกก็มาวันธรรมดาดีกว่า สบายเลยวันนี้ คนน้อยเลยนะเนี่ย นี่ ทริปนี้เราก็ทำบุญได้ มาขอพรเอาเนี้ย ไปละ